สวัสดีครับพบกับรายการ สามหมื่นหนึ่งพัน และผมแมงโก้ผู้ดำเนินรายการครับผม และตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ณลำน้ำมูลครับผมจังอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ และตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ลำน้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม และวันนี้มีงานแข่งเรือ และวันวันนี้มีงานแข่งเรือยาว โห สวัสดีครับพบกับรายการ สามหมื่นหนึ่งพัน พบกับผมแมงโก้ครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ลำน้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม และวันนี้มีการแข่งขันเรือยาวจึงถ้วยประทัด และวันนี้มีงานแข่งเรือ สวัสดีครับพบกับรายการ สามหมื่นหนึ่งพัน และผมแมงโก้ผู้ดำเนินรายการครับตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ที่ลำน้ำมูลอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับผมวันนี้มีงานแข่งเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับผม วันนี้ผมจะมาพูดคุยกับกลุ่มแฟนคลับเรือยาวครับผมว่าเขาอยากให้บุคคลที่ชื่นชอบคนไหนมาเป็นฝีพายในงานแข่งเรือแห่งนี้ครับผมไปกันเลยครับ ไปครับไปครับผม โอ้คนเยอะคนเยอะ ลำลูกเจ๊กอย่างผมหมดเลย คนเยอะมากเลยครับผมแล้วแดดก็ร้อนมากด้วยครับผม เจอ กลุ่มน้องๆนี่นะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับทั้งสองคนเลยครับผม ชื่ออะไรครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
นิพัทาค่ะ
ฮะ
นิพัทาค่ะ
เอาชื่อเล่นครับผม
ชื่อปุ้มค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อแป้งค่ะ
มาจากที่ไหนกันครับผม
มาจากตำบลดอนบมค่ะ
อ๋อรู้จักรายการสามหมื่นหนึ่งพันไหมครับผม อ๋อครับผมมันยังไม่ได้ฉายครับผม อยากอยากให้ดาราคนไหนมาเป็นฝีพายที่นี่ครับ
พี่โดม
พี่โดมปกรณ์ลำ อ๋อครับผมจะจะไปเชียร์จะไปนั่งด้วยไปนั่งเชียร์ข้างๆสระเลย อ๋อครับผมงั้นขอบคุณมากครับผม ก็ได้แล้วครับผมเดี๋ยวเรามาถามคนนี้กันต่อครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเดี๋ยวขอถามอะไรหน่อยครับผม มาจากที่ไหนครับ มาจากที่ไหนครับ
สตึกนี้แหละค่ะ
อ๋อชื่ออะไรครับผม
อ่าชื่อนุค่ะ
ชื่อนุครับผมก็มามาดูนี้ทุกปีเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับผมมีดาราหรือว่านักฟุตบอลที่ชื่นชอบไหมครับ
มี
เอ่ออยากให้เขามาเป็นฝีพายในงานเรือนี้ไหมครับ
มีค่ะเอ้ยอยากค่ะ
ใครใครครับ
ธีรทรค่ะ
ธีราทรครับผมเพราะเพราะ
ชอบค่ะ
เพราะเอามาพายนี่เราไปนั่งอยู่ข้างตาเลยใช่ไหม
<laughs>
นี่แฟนใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ใช่ค่ะเพื่อน
อ๋อครับผม ครับผมขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
ครับผมมันจะมีการแข่งแล้วครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับผมเดี๋ยว รู้จักรายการสามหมื่นหนึ่งพันไหมครับผม ยังยังเพิ่งเป็นเทปแรกครับผม ก็มาเป็นชื่ออะไรครับ
แนนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
โบค่ะ
มาจากที่ไหนครับผม
มาที่นี่แหละค่ะ
สตึกก็สตึกนี่ก็คงมาดูทุกวันทุกทุกปีเลยใช่ไหมครับ ก็ อยากมีมีดาราหรือว่าบุคคลที่ชื่นชอบไหมครับนักฟุตบอลดาราหรืออะไร อยากอยากให้เขามาเป็นฝีพายในงานเรือแห่งนี้ไหมครับ ก็ใครใครครับคนนี้
เซนเดอะสตาร์ค่ะ
ฮะ
เซนเดอะสตาร์
คนนี้เหรอครับ
เคนภูมิภูมิค่ะ
เห็นผู้ภูมิหน้าตาเหมือนผม ก็เพราะอะไรครับจึงอยากให้เขามาเป็นฝีพาย
ก็อยากให้เขามาค่ะ
<laughs> ย้ายเข้ามานี่ครับ
เขาน่ารักค่ะ
อ๋อน่ารักครับผมถ้ามานี่ก็ไปติดเกาะสระเลยใช่ไหมครับ ครับผมขอบคุณมากครับ
พูดต่อย้ำแล้วย้ำอีกนะ
สวัสดีครับ งานแข่งเรือวันนี้สนุกไหมครับผม
คนโคราชเขาไม่ลืม
อ๋อเพิ่งมาถึงชื่ออะไรครับ
ไอ้ไอ้ขาวไม่เท่าไรแล้วจะตัวเองไอ้ตัวเองนั่นแหละลืม
ชื่ออะไรครับ เป็นคนที่ไหนครับผม
อยู่ที่สี่วันนี้
บุรีรัมย์อำเภอ
บอกว่าไม่ลืมแล้ว
อำเภอบ้านด่านครับผม
โปรดระมัดระวังกระเป๋าตังค์ของท่านด้วยนะครับ
ถ้าเกิดวันนี้ มีดาราที่คุณชื่นชอบ
กระเป๋าไม่มีตังค์
จะมาเป็นฝีพายคุณอยากให้เป็นใครครับ
ณเดชน์ค่ะ
เบอร์สองบอกว่ากระเป๋าไม่มีตังค์ไม่ใช่ครับ
ณเดชน์ ทำไมครับทำไมถึง
ไม่
อ๋อครับผม
ท่านสสเดินผ่านเดินผ่านกระทรวงการคลังมาแล้วอ่ะ
ขอบคุณครับ เราไปตามหากันต่อครับผม
ใช่หรอกเห็นอีกเมื่อคืนเอาอยู่เลยครับยังไงกันเมื่อไรติดไปแน่
สวัสดีครับ สวัสดีครับหันหันมาทางนี้
ต้องกลับเวลาด้วยนะ
รายการหน่อยครับผม
ครับต่อไปเป็นเรือในเที่ยวที่สิบห้าเรือท้องถิ่นครับผมร่องน้ำแดง
ครับหันมาทางนี้หน่อยครับ โอ้ สวัสดีครับ
เท้างก
ชื่ออะไรครับ
เท้างก
นฤมลค่ะ
ชื่อชื่อเล่นชื่อเล่นชื่ออะไร
ไมมิ้นค่ะ
ไมมินครับผมเป็นคนที่ไหนครับผม
เท้างก
เป็นคนที่ไหนครับ
ร่องน้ำน้ำเงิน
อยู่สุรินทร์ค่ะ
คนสุรินทร์อำเภออะไรครับผม
สี ชัยโย
อำเภอชุมพลค่ะ
อ๋อมาดูที่งานแข่งเรือที่นี่ประจำทุกปีหรือเปล่าครับ
ค่ะมีทุกปี
เอ่อมีบุคคลที่ชื่นชอบไหมครับผมไม่ว่าจะเป็นดารานักเตะหรือว่าอะไรก็ช่างครับผม
ครับเท้างก เป็นเรือท้องถิ่นครับ
อ๋อชอบสุชาติค่ะ
ครับ
สุชาวนุชนุ่ม อ๋อถ้าเป็นไปได้อยากให้สุชาวมาเป็น
เท้าวงกอ
ฝีพายที่นี่ไหมครับ
ค่ะอยากให้มา
ถ้าสุชาวมาเป็นฝีพายอยากจะบอกอยากจะทำอะไรอยากจะไปยืนเกาะติดสนาม
มันอ่านว่างกเลยพี่ไม่ต้องสะกด
อ๋อก็ยืนดูข้างสนามค่ะ
อ๋อไปเชียร์แบบสุดใจเลยนะครับผม
หรอก เป็นภาษาประเทศเพื่อนบ้านเรา
ครับผมขอบคุณมากครับผม
เทียบ
ผมเจอคนกินผมเจอคนกินลูกชิ้นอยู่ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ กิน <laughs> ลูกชิ้นเต็มปากเลย เดี๋ยวเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน เสร็จยังครับ อ๋อเดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์นิดนึงครับผม <laughs> ครับ เคี้ยวเสร็จก่อน ครับผมหันไปทางกล้องหน่อยครับ ครับผมชื่ออะไรครับผม <laughs> เคี้ยวมาจากเซน เสร็จยัง <laughs> ตื่นเต้นนั่นเนี่ยอ้าวครับผมพร้อมยังครับ ชื่อชื่อชื่ออะไรครับ ชื่อหนิงเป็นคนที่ไหนครับผม
สุรินทร์ค่ะ
เป็นคนสุรินทร์อำเภออะไรครับ
ชุมพลบุรีค่ะ
มาดูงานที่นี่ทุกปีหรือเปล่าครับ
กำลังมาปีแรกค่ะ
กำลังมาปีแรกกำลังมาปีแรกครับผม ก็ มีบุคคลในดวงใจหรือว่าบุคคลที่ชื่นชอบไหมครับดารานักบอลนักเทนนิสนักอะไรก็ช่างครับ มีไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย ไม่รู้จักรู้จักดาราไหมครับ
ก็รู้จักค่ะ
อ๋อครับผมอยากอยากให้ใครมามาเป็นฝีพายที่นี่ครับ
ณเดชน์ค่ะ
ณเดชน์คุกกี้ไหมยะ
คุกิมิยะค่ะ
อ๋อ <laughs> ครับผมทำไมทำไมถึงอยากให้ณเดชน์มาครับ
ก็ชื่นชอบค่ะ
ชื่นชอบไหนบอกว่าไม่มีคนที่ชื่นชอบ
ก็นักก็ถ้าเป็นนักกีฬาคงไม่มีค่ะนักดาราถ้าดารามี
อ๋อ ดารามีครับผม ถ้าณเดชน์มาจะทำอะไรครับจะทำยังไงจะทำอะไรจะบอกอะไรกับเขา
จะชูป้ายไฟค่ะ
โชว์ป้ายไฟไอ้วันนี้มีมาไหมครับ
ไม่มีค่ะณเดชน์ไม่มา
วันนี้มาครับ
ฮะ
จริงครับผม นี่ครับณเดชน์ ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถามกลุ่มนี้กันเลยครับผม สวัสดีครับ
มากินมา
สวัสดีครับผม จากรายการสามหมื่นหนึ่งพันครับผมมาจากที่ไหนครับผม อ่า
มาจาก บ้านบึงแกค่ะ
บ้านเมืองแกครับผม
ไม่ยังถาม
ก็ ก็มาดูงานแข่งเรือนี้ทุกปีหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะ ปีที่แล้วไม่ได้มา
อ๋อก็ อยากอยากให้คนดังคนไหนมาเป็นฝีพายในงานเรือแห่งนี้ครับ
อ๋อ แม่บ่หูแม่บ่เคยมาเลย
คือ
อยากให้เคนธีรเดชมาค่ะ
อยากให้เคนธีรเดชมา เพราะเพราะว่าอะไรครับ
ชอบค่ะรอดี
ชอบ อ๋อครับผมครับขอบคุณมากครับผม จบไปแล้วครับสำหรับงานแข่งเรือในวันนี้ครับผมต้องขอขอบคุณบุรีรัมย์สยามมอเตอร์ที่จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ทุกยี่ห้อและทุกรุ่นครับผมสำหรับวันนี้ผมแมงโก้และรายการ สามหมื่นหนึ่งพัน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ที่ท่านนั่งนะครับเนี่ย ครับนิมนต์ครับ